สวัสดีจ้า วันนี้มาทำขนมจีนน้ำยากะทิ อย่างแรกเรามาดูวัตถุดิบกันเลย มีอะไรบ้าง เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน ใช้อุณหภูมิไฟกลางด้วยนะ ระวังกะทิไหม้ พอกะทิแตกมันดี ก็ใส่พริกแกงลงไปได้เลยจ้า แล้วคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันดีจนน้ำกะทิเปลี่ยนสีเลยจ้า พอน้ำยาเข้ากันดีเราก็ใส่เนื้อปลาขูดของเราลงไปเลยจ้า ในเนื้อปลาขูดเราใส่ตะไคร้และกระชายผสมไปแล้วด้วย พอพริกแกงกับน้ำกะทิเข้ากันดีแล้วก็ใส่หางกะทิไปได้เลยจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาให้ได้รสชาติตามใจชอบเลยจ้า ปรุงรสแค่น้ำปลาอย่างเดียวนะจ้า เพราะความหวานจะได้จากกะทิอยู่แล้วจ้า และเนื้อสัตว์ที่เราจะใช้วันนี้นะจ๊ะก็มีขาไก่ ลูกชิ้นปลา น่ากินมาก พอน้ำยากะทิของเราเดือด ก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้ไปได้เลยจ้า รอเคี่ยวเนื้อสัตว์ของเราให้สุกอีกนิดนึง ต่อไปเราก็ไปเตรียมผักที่จะกินคู่กับขนมจีนน้ำยากะทิของเราได้เลยจ้า เลือกผักและหั่นผักเตรียมไว้สำหรับที่เราจะทานคู่กับน้ำยากะทิของเราได้เลยจ้า บ้านไหนครอบครัวไหนชอบทานผักอะไรก็เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ หัวปีน่ะ ก่อนและหลังทำเราต้องแช่น้ำผสมน้ำมะนาวด้วยนะ เพื่อกันยางของมันจ้า และก็เสร็จเรียบร้อยขนมจีนน้ำยากะทิยั่วๆของเราจ้า น่าทานมาก จะทานมากทานน้อยขนาดไหนก็เลือกตักเอาได้เลยจ้า และก็ถึงเวลาสุดพิเศษของเราแล้วจ้า เวลาแห่งการกิน อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า บ๊ายบาย